อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้เราจะใช้ C-line เป็นตัวบังคับนะครับ แล้วใช้ตัวนี้เป็นตัวชน ถ้าเราจะตัดตัวนี้ 5 เซนเราต้องวัดเผื่อตัวนี้นะครับ ศูนย์กลางของเราเตอร์เราจะอยู่ที่4เซนครึ่ง ถ้าเราจะทำ5เซนเราต้องวัดตัวนี้ไป9เซนครึ่งนะครับ แล้วเราค่อยเซาะแต่แบบนี้จะเซาะง่ายครับ ไม่เหมือนแบบแรกที่เซาะยาก เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ เราจะเซาะ5เซนโอเคครับ มาดูการเซาะแผ่นที่2กันครับ เราจะวัดมา9เซนครึ่งนะครับ ถ้าอยากเอาบังไฟ10เซนก็วัด14เซนครึ่งยังไงต้องเผื่อศูนย์กลางของเราเตอร์4เซนครึ่งทุกครั้งนะครับ ถ้าใช้ซีไลน์ดันหลังแบบนี้จะเซาะง่ายนะครับ จะเซาะง่ายเพราะว่ามันจะไม่ค่อยแขว่ง เดี๋ยวเราจะเซาะให้ดูเลยนะครับ เซาะตัวนี้เซาะเดินหน้ามาครั้งหนึ่งแล้วก็ถอยหลังครับนะครับ ถ้าเดินหน้าครั้งเดียวส่วนมากจะไม่ค่อยได้ฉากนะครับ ต้องเดินหน้าครั้งแล้วก็ถอยหลังครั้งเพื่อให้มันร่องมันตรงนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องถูออกดีๆหน่อยนะครับ ปกติถ้าถูไม่ดีจะขาด โอเคครับ โอเคเอาขึ้นบน เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แผ่นก็จะได้ฉากแบบนี้ครับ ถ้ามันจะเซาะไม่ลง เราก็